สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้เราได้จิหล่อ หรือ ทางอื่นอาจจะเรียกจิโปมนะครับนี่ครับ จิโปมจีนายจีนาย เดี๋ยวสิมาคั่วกันครับ คั่วเตาถ่านเนาะ จะมืดแน่นะครับมองไม่ค่อยเห็น นี่ครับ คั่วฮ้อนๆครับเราไป ไปตำเฮ็ดป่นนะครับ ป่นจีนาย หรือเขาจะเอิ้นจิหล่อจิโปมล่ะครับแต่ละจังหวัดอาจจะเอิ้นบ่คือกัน ขนาดจังหวัดเดียวกันก็เอิ้นบ่คือกันคือกันครับ นี่ครับโอ้โห ฮ้อนๆเลยครับ คั่วก็ต้องคนไปนำนะครับเดี๋ยวไหม้ ร้อนร้อนร้อน นี่ครับ คั่วใส่เกลือนัวๆกินกับข้าวก็แซ่บครับหรือเราสิไปป่นก็แซ่บ อาจจะแนมบ่ค่อย เห็นนะครับ มันมืด ต้องคนๆครับ เดี๋ยวสิไหม้หม้อ ประธานเรานี่กล้าแรงนะครับเออ สดแล้วหม้อร้อนๆครับหม้อร้อนแรง โอ้ยครับ นี่นะครับ จิหล่อจิโปม นี่ครับ คั่วนัวๆ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆก็แซ่บครับ เอาไปป่นก็แซ่บครับผม โอเคนะครับเรียบร้อย